สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นุ้ยจะพามาดู Everest ค่ะ สีขาวมุกที่สุดของรถอเนกประสงค์คันนี้เลยค่ะ คันนี้ค่ะหล่อมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่สุดแล้วนะคะของรถยนต์อเนกประสงค์ค่ะ เรามาดูอันดับแรกเลยค่ะ กระจังหน้าของเราค่ะ ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยค่ะหล่อมากๆเลยค่ะ มีระบบความปลอดภัยขับขี่ขั้นสูงค่ะของฟอร์ดเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะยังมาพร้อมกับโคมไฟหน้าขนาดใหญ่ค่ะ มี signature เป็นแคมซีค่ะ เป็นไฟ daylight ค่ะส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ matrix ค่ะ เปิดปิดอัจฉริยะค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ค่ะ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ เลี้ยวตามพวงมาลัยของเรานั่นเองค่ะ เรามากๆเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็น bi-turbo นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้เหมาะกับการลุยความแรงออฟโรดแบบครอบครัวได้หมดเลยค่ะ แล้วมาดูช่วงล่างของเรากันบ้างค่ะ ยางตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ให้มาเต็มที่เลยค่ะ เป็นแม็กลายของ Ford โดยเฉพาะเลยค่ะ ช่วงล่างมาพร้อมกับปีกนกขนาดใหญ่ค่ะ เป็นโช้ค monotube แล้วค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะลุยหรือว่าทางเรียบใช้ได้หมดค่ะ เข้ากับทุกฟังก์ชันการใช้งานเลยค่ะ เป็น bi-turbo แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะหล่อมากเลยค่ะ สีขาวมุกตอบโจทย์กับทุกการใช้งานค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ในการออกสังสรรค์กับเพื่อนค่ะ เป็นงานปาร์ตี้ค่ะ หรือว่าตัวนี้นะคะ ออฟโรดลุยแบบเท่ๆเลยค่ะเป็นโอเค ตัวนี้ค่ะติดฟิล์มแล้วค่ะ เป็น แปดสิบ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับกันสาดค่ะ สี่ ชิ้นค่ะ เป็นราวหลังคาด้านบนค่ะ สนใจรับข้อเสนอสุดพิเศษกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ติดต่อที่ inbox นุ้ยหรือโทรนุ้ย ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปด ค่ะ นุ้ยยินดีให้บริการค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่นัดหมายเข้าโชว์รูม สามารถทัก inbox มาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ